ค่ะวันนี้ก็ได้เปลี่ยนลุคค่ะมางานเป็นแบบว่างาน Great Chinese New Year 2016 ค่ะก็เป็นวันเหมือนเป็นวันตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นวันนี้เรา
ก็เลยได้เปลี่ยนเป็นลุคจีนๆเป็นเหมือนแบบสาว Asian อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเราเป็นสิ
วันนี้ชุดดูสวยสง่ามากเลยครับ
ใช่ชุดสวยมากค่ะแล้วก็มีปิ่นปักผมอะไรอย่างเงี้ยแน่นเต็มเลยค่ะ
เห็นว่าเราเป็นหนึ่งในสี่สาวงามของเมืองจีนด้วย
ใช่ค่ะก็เหมือนเป็นตัวแทนหนึ่งในหญิงสาวของ จีนในตำนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงคะชอบไหมคะลุค
ชอบนะคะปกติไม่ได้มีโอกาสแต่งแบบนี้อยู่แล้วค่ะในวันนี้ก็แบบได้เปลี่ยนลุคชอบค่ะ
ตรุษจีนนี้รอรับแม่เบี้ยเลยไหมคะมิว
อืมหวังว่ายังจะมีคนให้อยู่นะคะ เพราะว่าทำงานแล้วจะต้องเป็นแบบว่าคนให้แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่ขาฝากงาน The Great Chinese New Year หน่อย
ค่ะก็ฝากงาน The Great Chinese New Year ด้วยนะคะของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะก็ใครที่อยากจะมาซื้อพวกหมูเห็ดเป็ดไก่หรือว่ามาช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาที่ศูนย์การค้าแห่งนี้ได้เลย
อืม
มิวค่ะแล้วละครตอนนี้เปรี้ยงมาก
กระแสดีมากครับ
ใช่ก็ใกล้จะจบแล้วค่ะจันทร์หน้าก็อวสานแล้ว
อืมเราได้รับ feedback ไปยังไงบ้างไหมครับมิวครับ
feedback ดีมากเลยค่ะคนชอบดูกันแล้วก็เหมือนแบบว่าติดตามแบบยังไม่อยากให้จบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมเรา
คนก็ชื่นชม กับณเดชน์เหมือนกัน
อ๋อหนูนาในสิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็แบบว่าเล่นได้เข้าขากันดีมั้งคะดูแบบว่าในสิงเหมือนแบบว่าหนูนาก็เป็นแบบว่าเด็กตัวเล็กๆในของในสิงอะไรอย่างเงี้ยในสิงก็จะแบบว่าดูอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เพราะว่าแบบพอมิวจิ้นกับณเดชน์แล้วแฟนคลับไม่ anti หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็จริงๆแล้วแฟนคลับเขาก็สนับสนุนผลงานของนักแสดงทุกคนนะคะเขาไม่ anti หรอกค่ะ
แต่ว่ามีเหมือนมีฉากที่เรา บอกคุณพ่อความจริงคุณพ่ออะไรเงี้ยมีคนเขาพูดถึงฉากนี้เยอะมากไม่รู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อ ใช่นั่นคือเหมือนเป็นจุดไฮไลต์ของเรื่องเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่หนูนามาทำงานที่ไร่ก็คือเหมือนแบบว่าเพื่อที่จะมาหาพ่อมาบอกความจริงกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็เหมือนแบบคนเขาก็จะรอมานานว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะบอกสักทีเมื่อไหร่จะบอกพ่อสักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นก็คือเพิ่งผ่านมาไม่นานก็คือเป็นวันที่หนูนาได้บอกสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นไฮไลต์ของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนชมว่าฝีมือการแสดงเราค่อนข้างที่จะดีมาก
โอ๊ยขอบคุณมากค่ะนั่นก็ได้พี่อู๋ช่วยมาเหมือนกันได้ป้าแจ๋วช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าคู่กับณเดชน์กระแสดีอย่างนี้จะมีเรื่องสองทักทามติดต่อมาแล้วไหมครับ
<chuckles> ก็ถ้ามีเราก็ยินดีอยู่แล้ว <chuckles> แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ๆอืม
คงไม่ใช่เร็วๆนี้
คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้
เพราะละครเยอะแล้ว
ใช่เพราะว่าปีหน้าปีนี้ยังไม่มี
ปีนี้เห็นว่าเตรียมไว้อีกสองเรื่องใช่ไหมครับ
ตอนนี้มีงานอีกสองเรื่อง
ใช่ปีนี้ก็มี เพชรกลางไฟค่ะกับล่านักคราค่ะ
ไปตามไฟคู่กับใครยังไงครับ
มิวค่ะแต่ว่าก็มีคนเปรียบเทียบกับยาย่าเหมือน
การมองเรามาเล่นกับณเดชน์อะไรแบบเนี้ยค่ะมีกระแสนี้เข้ามาบ้างไหมเอ่ย
จริงมันคนละเรื่องคนละบทบาทคนละ character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมาเป็นคู่จิ้นกับพี่ณเดชน์แทนญาญ่าอะไรอย่างนี้
โอ้โหคงไม่ได้เป็นแบบว่าคู่จิ้นหรืออะไรอย่างนั้นก็คืออาจจะเป็นแค่แบบคู่จิ้นในจออะไรอย่างเงี้ยหนูนาคุณสิงห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่คิดจะไปแทนที่ใช่ไหมคะ
โอ้ไม่หรอกค่ะ
พอกระแสดีแบบนี้แอบหวั่นแฟนคลับยาย่าไหมคะ
อืม
ไม่นะคะไม่นะคะแฟนคลับเขาน่ารักดีค่ะ
เราไม่กลัวแฟนคลับเราสองคนจะมีปัญหากัน
ไม่ค่ะมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกันนะคะคือก็ดูละครไปสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ซีเรียสนะ
ไม่ซีเรียสค่ะ
แล้วอย่างไปเพชรกลางไฟคู่กับใครเนี่ย
คู่กับไม้วริศค่ะ
อืม
เปิดกล้องเมื่อไหร่
ของอาปิ่น น่าจะประมาณมีนาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วกับร่างนักราล่ะยังเป็นเราอยู่ไหมยังรออยู่ไหม
ด้านนักราก็ตอนนี้ยังเป็นมิวอยู่นะคะ
ยังรออยู่เหรอ เขายังรอเรา
ใช่ก็ยังเป็นมิวอยู่นะคะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
เราก็ standby รอ
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ standby รอค่ะ
เรื่องนี้จะแบบ ได้ลงตัวกันประมาณไหนครับร่างนักรา
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
คือรอคิวใครอยู่ครับตอนนี้
ไม่รู้รอคิวหรือรออะไรไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดกล้องเร็วๆเนี่ยค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นปีนี้แหละค่ะ
แล้วไม่มีอย่างอื่นเลย
มีเป็นหนังค่ะ
อืมเห็น
เห็นว่ามีหนัง
หนัง ใช
ว่า
่
GH
GDH
GDH ก็เป็นเหมือน
GDH
GDH ใช่ค่ะก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องแรก ประเดิมบริษัทใหม่เลย
อ่าฮะ
เออ
ผู้กำกับใครอะคะ
ได้ไง
<laughs> พี่โต้งค่ะพี่โต้ง
ต้องบรรจงใช่ไหม
ใช่
เล่นกับ
เป็นเรื่องในชีวิตเรา
เล่นกับพี่เต๋อค่ะ
เห็นว่าเราไป
พี่โต้งกำกับนี่
คาดหวัง
แต่ละคนแบบเขาแบบ แต่ละเรื่องที่ผ่านมาของทางพี่โต้งนี่โอ้โหล้ำมาก
ใช่มิวก็ดีใจมากเลยค่ะที่เหมือนแบบว่าพี่โต้งเลือกมิวมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้โอกาส
แต่เรื่องเขาแต่ละเรื่องที่ผ่านมาประสบความสำเร็จมากๆเลย
ใช่ค่ะ
กับเรื่องเรานี่กดดันไหมครับ
กดดันไหมเหรอจริงก็กดดันเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของมิวด้วยอะค่ะก็กดดันเหมือนกันแหละ
บทบาทเป็นไงคะมิวครับ
บทบาทยังบอกไม่ได้ค่ะแต่ว่าเป็นหนังรัก
อืม
อืม
ทำไมเราถึงรับเลือกเล่น
ชื่อเรื่องบอกได้ไหม
อะไรนะคะ
ทำไมถึงรับเลือกเล่นเนี่ย
โอ้ไม่ต้องคิดเลยค่ะ <laughs> เพราะเป็นของGDH ด้วยแล้วก็เป็นพี่โต้งด้วยคือมันทุกอย่าง มันน่าเล่นอยู่แล้วค่ะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้อง ไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าเรา
ชื่อเรื่องบอกได้ไหมครับ
ยังมิวก็ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เห็นว่าเราเข้าไปแบบเวิร์กช็อปมาแล้วเรียบร้อย
ใช่ตอนนี้ก็จะเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้ว
คาดหวังจะดังเปรี้ยงตามรอยนางเอกคนอื่นไหม
ก็อยากจะให้หนังดังนะคะเพราะว่าคือมิวอ่านบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นแบบว่าเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะเป็นบทดีแล้วก็แบบว่าเป็นหนังดีอะค่ะใช่มันก็หวังว่าคนดูจะชอบ
แต่
คาด
ได้เห็นปีนี้เลยไหมคะ
น่าจะแบบปลายปีน่าจะได้ดูนะคะ
เป็น comedy ไหมคะมิวเรื่องนี้
เป็นหนังรักอาจจะมีแทรกๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยลองดูอีกที
ไม่ต้องตัดสินใจนานเลยใช่ไหมเขาติดต่อ
<laughs> ไม่ต้องตัดสินใจนานเลยค่ะเพราะว่าเรา
อยาก
ใช่เราอยากเล่นอยู่แล้วอะ
ประเดิมเรื่องแรกค่าตัวเท่าไหร่คะ
อะไรนะคะ
ค่าตัวเราอะไรอย่างเงี้ยฝั่งนู้นเขาทุ่มทุนไหม
ค่าตัว
ก็ค่าตัวก็ standard ปกติค่ะ
คาดหวังกับแบบคำว่านางเอกร้อยล้านอะไร
<laughs> ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ก็หวังว่าจะได้นะคะ
อ๋ออยากมีแบบ
นางเอกร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าได้เป็นแบบว่าอย่างนั้นก็จะ happy มากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เตรียมพร้อมไงบ้างคะกับหนัง
<laughs> ตอนนี้ก็เวิร์กช็อปอย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนี้เวิร์กช็อปแล้วก็ทำการบ้านอ่านบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับละครนี้แตกต่างกันมากไหมคะสำหรับมิวที่แบบได้ไปสัมผัสมา
แตกต่างกันพอสมควรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอถ่ายจริงก่อนแล้วเราจะรู้ว่ามันต่างกันยังไง แต่ตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือจะมีความต่างกันนะคะระหว่างหนังกับละคร
ค่ะกับหนัง
บวงสรวงช่วงไหนครับ
เร็วๆนี้แหละค่ะ
เปิดกล้องเดือนนี้เหรอ
เปิดกล้องเดือนหน้าค่ะ
ถ่ายหนังเราไม่รับละครเลยไหมคะหมายความว่าไม่
อ๋อ
ช่วงนี้ช่วง
รับทับกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะบังเอิญจังหวะดีที่ละครเราก็ยังไม่ได้เปิดด้วย แล้วก็เป็นช่วงแบบที่หนังกำลังจะถ่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่า เออมันจังหวะมันพอดีอะค่ะ คือไม่ได้ซ้อนกันอะไรเงี้ย
ฝากไปติดตามด้วยครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ทั้งละครทั้งหนังเลยค่ะ <laughs> ตามรักคืนใจด้วยค่ะ
ตามรักขึ้นใจด้วย
ถูกต้อง เพราะว่าจันทร์หน้าอวสานแล้วค่ะ ก็ลองมาดูนะคะ ตอนนี้จะโดนจับเข้าป่าอีกแล้ว ต้องมาช่วยกันลุ้นอีกทีนึงค่ะ